ผู้มาย่อมมีเจตนาไม่ดีนะครับ เคยไหมครับที่แบบว่าเราอยู่บ้านเฉยๆเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนโทรมา เพื่อนที่แบบว่าไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันมาแบบหลายปีอะไรเงี้ยอยู่ดีโทรมา เป็นคุณคุณจะรู้สึกสยองไหม <laughs> หรือ บางคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่งอยู่บ้านเฉยๆ มีญาติมาเคาะบ้าน มากดออดหน้าบ้านเลย โอ้โห บางคนนี่ก็ดีใจนะ ญาติไม่ได้มาเจอนานอะไรเงี้ย แบบว่าเอ้ยมาหาอะไรเงี้ย เปล่า เขาอาจจะมาด้วยเหตุผลกลใดสักอย่างหนึ่ง อาจจะมาด้วยเรื่องที่แบบเดือดเนื้อร้อนใจมาอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งโอเคแหละ การช่วยเหลือก็ว่ากันไปนะครับ บางคนก็อาจจะช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ความผิดไม่ได้แบบ สิ่งที่แย่อะไรอะไรเงี้ย แต่ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องการทำธุรกิจ เมื่อคุณทำธุรกิจอยู่เฉยๆ โดยเฉพาะธุรกิจทอถุงมือ ลูกค้าผมหลายๆคนเนี่ย เขาทำอยู่กับบ้านจริงๆนะ ทำอยู่กับบ้านแบบไม่ยุ่งกับใครเลย เพราะเขาอิ่มตัวมาแล้วเขาไม่อยากยุ่งกับใคร ผมเตือนลูกค้าหลายๆคน ผมเตือนลูกค้าทุกคนดีกว่า ผมบอก บอกว่าเวลาคุณทำธุรกิจเนี่ย ทอถุงมือเนี่ย มันจะมีกลิ่น กลิ่นในที่เนี้ยไม่ได้หมายความว่าเป็นกลิ่นแบบเหม็นๆ แบบไปโชยแบบว่าเป็นมล มลพิษ มลภาวะไม่ใช่นะ มันเป็นกลิ่นที่เรียกแขก เรียกให้คนเข้ามา แล้วคนที่เข้ามาหาเนี่ย มันจะมีอยู่ไม่กี่ประเภท หนึ่ง ถ้าเป็นลูกค้ามาซื้อถุงมือ โอเค คุณก็เข้าใจได้ว่านั่นเป็นลูกค้า เป็นโอกาสในการทำตลาดของคุณได้ สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ทำตลาดเอง แล้วก็มีคนเข้าไปหา ตัวเนี้ยผมมีภูมิคุ้มกัน มีภูมิต้านทาน เป็นฉีดวัคซีนให้ลูกค้าไปแล้ว ก็คืออะไร ก็คือผมสอนคำนวณต้นทุนไปแล้ว สอนวิธีการตั้งราคาขายไปแล้ว สอนวิธีเข้าทำลูกค้าไปแล้ว สอนแล้ว ให้พิจารณา ดูเงื่อนไขการขาย อันนี้สอนแล้วนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่หนึ่ง ถ้ามาไม่ต้องกลัวครับ ชนเลย ถือว่าเป็นโอกาส แต่มันจะมีอีกสองกลุ่ม ที่มาคือ หนึ่ง ช่าง สอง คนที่ทำอาชีพเดียวกัน ผมบอกนะ บางคนเนี่ย มาขอข้อมูล แม้กระทั่งเป็นลูกค้าผมก็เถอะ มาขอข้อมูลคนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกัน ผมบอกว่าผมมันไม่สามารถให้ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของสิทธิ์ความเป็นส่วนตัว แล้วอะไรรู้ป่ะ เวลาคุณไปรู้จักกันน่ะ เวลาคุณรู้จักกัน อันนี้ผมพูดถึงกลุ่มที่สามก่อนนะ เวลาคุณไปรู้จักกันเนี่ย มันจะเกิดความเกรงใจขึ้น แล้วมันจะรู้สึกว่า เอ้ย ขายตรงนี้ก็ไปโดนเขา เอ้ย ขายอย่างนี้มันจะโดนเขาหรือเปล่า ไอเราอะเกรงใจเขา แต่เขาเกรงใจเราหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้อีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นเนี่ย การเจอกันไม่ใช่เรื่องดีครับ ผมบอกเลย ถ้าทำธุรกิจนะครับ แต่ถ้าแบบไปนั่งทานข้าวอะไรเงี้ย โอเคเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย ได้อยู่ แต่ถ้าทำธุรกิจเนี่ยผมบอกเลยว่า เราไม่สุงสิงกับใครอะดีที่สุดนะครับ ย้อนกลับมากลุ่มที่สองคือกลุ่มช่าง หรือคนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ ผมบอกลูกค้าเสมอนะ ผู้มาย่อมมีเจตนาไม่ดี คนที่มาโอเค คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเอาของถูกมาให้ เขาเป็นช่าง เขามาแนะนำโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขามีอะไรมาเสนอหรือเปล่า ลูกค้าผมหลายๆคนที่ทำมาสิบปีสิบห้าปี กระบวนการที่ทำให้เขาผ่านพ้นทุกอย่างมาได้ จนเขาอยู่ได้จนถึงสิบกว่าปีเนี่ย นั่นคือเขาอยู่เฉยๆ ทำการค้าโอเค เรื่องการลดต้นทุนเข้าใจได้ แต่มันไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตคุณได้ จนถึงจุดสุดท้าย เช่น บางคนบอกว่า เอ้ย เอาเครื่องมาขายสนใจไหม ถ้าคุณสนใจ คำถามต่อมาคือเขาขายคุณเท่าไหร่ เสร็จปุ๊บขายคุณเท่าไหร่ ตรงนั้นแหละเขามีกำไรอยู่ ปัญหาต่อมาคืออะไรรู้ป่ะ คุณซื้อปุ๊บ ถ้าเครื่องมีปัญหา คุณลองเครื่องมีปัญหาดู แล้วคุณจะนึกถึงตอนแรกว่าไม่น่าเลย สอง เรื่องของวัตถุดิบ คุณไปหาเขาเอาวัตถุดิบมาเสนอคุณ คุณอาจจะเข้าใจว่าก็มันเงินคุณ ก็มันเป็นสิทธิ์ของคุณ ถูกต้องครับ แล้วสมมุติเกิดคุณน่ะซื้อวัตถุดิบถูกๆมาทำ คุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าผู้เล่นใหม่ มือใหม่ เหมือนนักบอลน่ะ คุณเป็นนักบอลที่เตะเก่งขนาดไหนก็ตาม เป็นดาวรุ่งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณลงสนามแล้วไปเจอของจริงแมตช์แรกเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ระวังตัวมีขาหักอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไปซื้อวัตถุดิบมา คุณรู้ได้ได้ได้หรือเปล่าว่ามันจะมีตลอดรอดฝั่งไหม มันจะมีไปตลอดไหม ราคาจะเป็นอย่างนี้จริงๆไหม แล้วถ้าสมมติเกิดว่าวันเนี้ยคุณซื้อได้ถูก และอีก สี่ห้า เดือนข้างหน้า คุณซื้อไม่ได้ราคานี้ หรือไม่มีของให้คุณทำอ่ะ คุณจะทำยังไง คุณไม่เคยเอ๊ะบ้างเหรอ ว่าถ้ามันง่ายขนาดนั้นอ่ะ คนอื่นที่ทำมานานเนี่ย เขาทำมันไปเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องควรพิจารณา ยิ่งถ้าคุณจะลงมาทำทอถุงมือ คลิปนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าของชินะ หรือไม่ใช่ลูกค้าของชินะ ผมเตือนทุกคนด้วยความหวังดี เพราะผมอยู่จุดที่ผมไม่ต้องการอะไรแล้ว ผมอยู่จุดที่ผมคิดว่าผมประคับประคองวงจรของผมให้มันอยู่ ใครอย่ามาเบียดเบียนผมพอแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตือนครั้งนี้คือเตือนให้ลูกค้ารู้ว่าควรจะต้องระวังตัวยังไง เหมือนเวลาคุณจะลงไปเล่นน้ำ แล้วผมบอกว่าน้ำตรงนี้อ่ะมันลงไม่ได้ เพราะลงปุ๊บมันลงลึกเลย คุณก็ต้องระวัง ฟังไว้นะครับ ไม่เชื่อไม่เป็นไร แค่ฟังไว้ก็พอ สวัสดีครับ